สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่ผมชิรายุกิคนเดิมอีกแล้วนะครับผมกับช่องคืนวันฟุตกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาติดตามผลการแข่งขัน หรือติดตามคู่การแข่งขันของทาง FIFA World Cup Qatar 2022 กันอีกแล้วนะครับผมมาดูว่าวันนี้เนี่ยผลการแข่งขันเป็นยังไงบ้าง หรือวันนี้จะมีคู่การแข่งขันอะไรบ้างนะครับ ก็ไปรอรับชมพร้อม ๆ กันได้เลยนะครับ ไป let's go ครับอ่ะล่าสุดเนี่ยคือเราได้มีการติดตามผลคู่การแข่งขันในวันที่ 22 เนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูผลการแข่งขันวันที่ 22 กันเลยแล้วกันนะครับอ่ะมาดูคู่แรกนะครับผมคู่แรกนะครับของทางกลุ่ม B นะสหรัฐอเมริกาเจอกับเวลส์นะครับเสมอกัน 1-1 นั่นเองนะครับผม มาดูคู่ที่ 2 กันนะครับนะครับคู่ที่ 2 คือกลุ่ม C นะครับอาร์เจนตินาเจอกับซาอุดิอาระเบียนะครับผมของทางซาอุดิอาระเบีย ชนะอาร์เจนตินาไป 2-1 นะครับ แต่คือล่าสุดที่เราดูเปอร์เซ็นต์กันเนาะผมจำได้นะครับว่าเปอร์เซ็นต์ของทางอาร์เจนตินาเยอะกว่าซาอุดิอาระเบียนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เปอร์เซ็นต์มันก็ติดตามมาจากผลงาน มันก็เอาเปอร์เซ็นต์พวกนี้มาจากผลงานต่างๆนะครับ แต่ก็ มันก็มีแพ้มีชนะเรื่องปกตินะครับผมมันไม่เกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์เนาะอ่ะมาดูคู่ที่ 3 กันนะครับผมกลุ่ม D นะครับเดนมาร์กเจอกับตูนิเซียนะครับเสมอกัน 0-0 นะครับผมผลล่าสุดนะครับ โอเค มาคู่ที่ 4 กันบ้างนะครับของทางกลุ่ม C เม็กซิโกเจอโปแลนด์นะครับก็เสมอกัน 0-0 เหมือนเดิมนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับคู่ 4 คู่ที่เรา ได้บอกไปคราวก่อนเนาะผลคู่นะครับอ่ะมาดูของกลุ่มคู่วันนี้กันบ้างนะครับผมเมื่อวานนะครับ ของทางฝรั่งเศสนะครับเจอกับออสเตรเลียนะครับผมฝรั่งเศสชนะออสเตรเลีย 4-1 นะครับผมทุกคน นะครับอ่ะมาคู่ที่ 2 กันบ้างนะครับของทางกลุ่ม F นะครับโมร็อกโกเจอกับโครเอเชียนะครับผมเสมอกัน 0-0 นะครับโอเค มาคู่ที่ 3 กันบ้างนะครับของทางกลุ่ม E นะครับเยอรมันเจอญี่ปุ่นนะครับผมญี่ปุ่นชนะเยอรมันไป 2-1 นะครับคือผลล่าสุดเลยนะอ่ะมาดูผลล่าสุดอันนี้คือล่าสุดนะครับ real time เลยนะครับผมเตะกันล่าสุดเลยนะครับตอนนี้กำลังเตะกันอยู่นะครับ นาทีที่ 42 แล้วนะครับตอนนี้สเปนเจอกับคอสตาริกานะครับผม ตอนนี้นะครับโห 4-0 แล้วนะครับผมสเปนนำ คอสตาริกา 4-0 นะครับตอนนี้นาทีที่ 72 นะครับผมตอนนี้เปอร์เซ็นต์ไปร้อยแล้วแน่นอนครับ 99.7% นะครับเสมอ 0.2 นะครับผม คอสตาริกา 0.1 นะครับทุกคนตอนนี้ผลการแข่งขันนะครับ ยิงลูกนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกัน ยิงลูกนะครับของทางสเปนเนี่ย11 นะครับคอสตาริกา 0 นะครับยิงเข้ากรอบ 4 นะครับ ของทางคอสตาริกา 0 นะครับการครองบอล 85% นะครับของทางสเปนคอสตาริกา 15% นะครับ สเปนการครองบอลนะครับเว้ยการส่งบอลนะครับ814นะครับคอสตาริกา152นะครับ ความแม่นยำการส่งบอลสเปน 93% นะครับคอสตาริกา 69% นะครับฟาวนะครับผมสเปน4นะครับคอสตาริกา8นะครับใบเหลืองของทางคอสตาริกา1นะครับสเปน0นะครับใบแดงตอนนี้ยังไม่มีนะครับล้ำหน้าตอนนี้สเปน2นะคอสตาริกา6นะครับเตะมุม ของทางสเปน5นะครับคอสตาริกา0นะครับ มาดูผลของการแข่งขันของกลุ่ม E กันบ้างนะครับตอนนี้หัวตารางจะเป็นสเปนนะครับผมสเปน3แต้มนะครับ ทางอันดับ2จะเป็นญี่ปุ่นนะครับ3แต้มเหมือนกันนะครับผมเยอรมันนะครับผม0แต้มอันดับ3นะครับคอสตาริกานะครับผม0แต้มอันดับ4นะครับโอ้กลุ่ม E นี่เดือดเหมือนกันนะยิงกันหนักมากเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคู่ของวันนี้กันบ้างนะครับวันที่24นะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะ มาดูคู่แรกกันเลยนะครับของทางกลุ่ม F นะครับผมเบลเยียมเจอกับแคนาดานะครับผมอ่ะ มาดูว่า กลุ่ม F นี่เป็นยังไงบ้างเนาะ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์เนี่ย ของทางเบลเยียม 63% นะครับเสมอ 21% นะแคนาดา 16% นะครับอ่ะมาดูของกลุ่มตารางการแข่งขันของกลุ่ม F กันบ้างนะครับตอนนี้กลุ่มอันดับ1เนี่ย นำมาด้วยคะแนน1แต้มนะครับโครเอเชียนะครับผมอันดับ2คือโมร็อกโก1แต้มนะครับเบลเยียม0แต้มอันดับ3แคนาดา0แต้มนะครับผมอ่ะตอนนี้ตารางกลุ่ม F ยังไม่เดือดมากเพราะว่ามันมีอีกหลายคู่ที่ยังไม่ได้เตะกันนะครับผมอ่ะ มาดูคู่ที่2กันบ้างนะครับคู่ที่2ของทางกลุ่ม G นะครับสวิตเซอร์แลนด์เจอกับเคเมอรูนนะครับผมเคเมอรูนเป็นยังไงบ้าง นะครับเปอร์เซ็นต์ของสวิตเซอร์แลนด์ 51% 55% นะครับเสมอ 27% แคเมอรูน 18% นะครับตอนนี้ตารางของทางกลุ่ม G ยังไม่มีคะแนนนะครับผมยังไม่มีคะแนนนะ โอเค มาดูของทางคู่ที่3กันบ้างในวันนี้นะครับว่าใครเจอกับใครนะครับอุรุกวัยเจอกับเกาหลีใต้นะครับผมเวลา2ทุ่มนะครับผมของทางกลุ่ม H นะครับกลุ่ม H ก็ยังไม่มีตารางคะแนนนะครับเพราะยังไม่ได้เตะกันเนาะเดี๋ยวรอรับชมต่อไปว่า ใครจะเป็นหัวนำตารางกลุ่มนี้กันนะครับ อุรุกวัยนะครับ 55% นะครับผมเสมอ 27% เกาหลีใต้ 18% นะเดือดเดือดไว้วันนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรา ผมลืมบอกไปนะครับว่าคู่ไหนเตะกี่โมงกี่โมงกันบ้างนะครับเบลเยียมนะขอย้อนหลังเลยกันเบลเยียมนะครับกับแคนาดาเตะตอนตี 2ของวันนี้นะครับสวิตเซอร์แลนด์เตะกับแคเมรูนนะครับเวลา 7 นาฬิกาในวันนี้นะครับผม อ่ะมาดูคู่ที่4กันเลยแล้วกันเนาะคู่ที่3ผมบอกเวลาไปแล้วเนาะคู่ที่4นะครับผมโปรตุเกสเจอกับกาน่านะครับผมเวลา5ทุ่มนั่นเองนะครับผมของวันนี้นะครับ อ่ะมาดูเปอร์เซ็นต์กันบ้างข้างในนะ เปอร์เซ็นต์โปรตุเกสเนี่ย 69% นะครับ เสมอ 20% กาน่า 11% นะครับ กลุ่ม H นี่ก็ยังไม่มีคะแนนนะ ยังไม่มีคะแนน ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับผมผลของวันนี้นะครับ แล้วก็วันนี้จะมีคู่ไหนบ้างก็ไว้เจอกันนะครับผม อันนี้ก็มีเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้อีกทีเลยครับผมว่าจะมีคู่ไหนเตะกันบ้างนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับผม ก็ไว้เจอกันนะครับผมคลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นใจด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดวันนี้ ผมพูดอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะบางทีผมอาจจะยังเป็นมือใหม่ด้านการดูผลฟุตบอลอยู่ก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ พูดผิดอะไรประการใดขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยเก่งเนาะ <laughs> ถ้ามีอะไรสามารถอยากให้แก้ไขอะไร พูดอะไรผิดก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ